ลูกศร
สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับในช่องแพรวาไงจะใครล่ะนะครับ วันนี้นะคะวาก็เพิ่งมาบอกว่าเพิ่งมาถ่ายคลิป ว่าอัปเดต
พูดว่า
Facebook แล้วก็ LINE แล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะไปแอดไลน์วาก็แอด แพรวา1288นะคะ เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะคะ ส่วน Facebook ก็บัญชีประภาพิศาสุสันติ ที่เป็นรูปแพรวาปล่อยผมใส่ชุดลายเสือตามนี้นะคะ
แต่เวลากลับมาที่บ้านตัวเองเนี่ย
มีหลายเฟซมากเลย ฝากไปกด follow ด้วยนะคะ แล้วก็ IG ด้วย IG แพรวาหนึ่ง
อยู่ดีๆนะแม่อย่าคิดอะไรมาก
นะฮะ มีหลาย IG
เหมือนกับพูดเป็นลาง
ก็ฝากกดติดตามหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนโปรไฟล์ YouTube ด้วยนะจะเปลี่ยนโปรไฟล์ YouTube Google แล้วก็บัญชีตัวเองทั้งหมด3อันเลยนะ3อัน บรรทัดลุงตู่ค่ะ ออกไปออกไปออกไปลุงตู่ออกไปออกไป นะฮะ3ตัวนี้ต้องออกไปนะคะ ฝากกดติดตามช่องประภาพินสันติด้วยนะคะ หรือช่องแพรวาไงจะใครล่ะนะคะ บ๊ายบายค่ะ ทุกวันนี้ก็จะเป็นไทยค่ะ แพรวาไงจะใคร ล่ะ นะฮะบ๊ายบาย นะ FC